เฮ้ย นี่แก มาทำอะไรลับๆล่อๆแถวนี้เนี่ย เป็นโจรปะเนี่ย
สวัสดีครับผมมาหาบอสนะครับไม่ทราบว่าบอสคุณอยู่ไหมครับพอดีผมมีธุระอยากจะคุยกับบอสคุณหน่อย
นี่แกคิดว่าแกเป็นใคร อยากเจอบอสก็ได้เจอว่างั้นเหรอ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมแค่จะมารับของกับบอสคุณนะครับบอสคุณอยู่ไหมครับ
อ๋อ มารับของงั้นเหรอ นี่แกคงมารับซื้อของเก่าสินะ แกรีบกลับไปเถอะ ที่นี่ไม่มีของเก่าให้แกรับซื้อหรอก
เออเปล่านะครับผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นครับ
ยังจะมาอ้ำอึ้งอีก จะไปไม่ไป ไม่ไปฉันเรียกรปภแล้วนะ
มีอะไรอะพลอย เสียงดังลั่นออฟฟิศเลยเนี่ยฮะ
ก็มีคนจะมารับซื้อของเก่านะสิ บอกไม่มีขายไม่มีขาย แถมยังอยากเจอบอสเราอีกด้วยนะ
คนรับซื้อของเก่าเหรอ เอ้า เฮียเบนซ์ มาได้ไงครับเนี่ย
อ๋อ <laughs> เห็นว่าสิ้นเดือนแล้วครับผมก็เลยว่าจะมาหาบอสคุณหน่อยครับบอสคุณอยู่ไหมครับ
อ๋อ อยู่อยู่อยู่ครับ เชิญเลยครับ บอสอยู่ในห้องทำงานนะครับ
ได้ครับ
ผู้จัดการคะ คนคนนี้เขาเป็นคนในบริษัทเราเหรอ
เธอเพิ่งมาใหม่สินะ ก็เลยไม่เคยเจอเขาอ่ะ เขาไม่ใช่คนในบริษัทของเราหรอก แต่ตึกทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณเนี้ยเป็นของเขา
ฮะ เจ้าของตึกงั้นเหรอคะ
เฮ้ย ก็ใช่น่ะสิ เรื่องเนี้ยสอนให้รู้ว่า อย่ามองคนที่แค่แต่งตัวโทรมๆเข้าใจไหม เฮ้ยชอบดูถูกคนนะเราเนี่ย
อ๋อคุณซีครับ
เอ้าเฮียเบนซ์เอ่อเชิญนั่งก่อนสิคะ
อ๋อ ครับ <laughs> โอ้ ขออนุญาตวางนะครับ
ค่ะ
โอ้กว่าจะได้เจอคุณซีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้
โธ่เฮียเบนซ์พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
ก็มันจริงนี่ครับโอ้พนักงานของคุณนี่ปกป้องออฟฟิศคุณดีจริงๆเลยนะครับไม่ยอมให้ผมขึ้นมาเลย
จริงเหรอคะ ไม่น่าจะใช่มั้งคะ ฉันว่าต้องมีอะไรเข้าใจกันผิดแน่ๆเลยค่ะ
แหมคุณซีนก็ไปแก้ตัวแทนคนอื่นเอางี้งั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ นับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปผมจะเพิ่มค่าเช่าอีกเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ
เออเมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วนะคะ อ๋อ ออเดอร์ที่มียอดตั้งแต่ สองพัน ล้านขึ้นไปอะค่ะ ไม่ต้องติดต่อผ่านฉันค่ะ ติดต่อท่านประธานโดยตรงได้เลย
คุณซีนจ่ายให้ผมก่อนสามเดือนแล้วกันนะครับ
อ๋อ แล้วก็
เออคุณซีนครับผมมีธุระต้องทำต่อนะผมรีบเพราะฉะนั้นอ่า ขอแค่จ่ายของเดือนนี้ก่อนก็ได้ครับ
แล้วที่สำคัญนะคะ บริษัทจะมีวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้เจ้าของตึกที่ใจดีแล้วก็เมตตาขนาดนี้ค่ะ
งั้นคุณซินคุยงานไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาใหม่วันหลังแล้วกัน
ขอบคุณนะคะเฮียเบนซ์กลับดีๆนะคะ
อืม เอาลืมลืมแก้ว
อันนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อเออขนาดไซส์มันเท่ากันไง ใครบอกว่าเป็นเจ้าของตึกมันง่ายวะแม่งค่าเช่าตึกกูยังเก็บไม่ได้เลย อะไรกูก็โดนอะไรก็กูอะไรก็กู
โอ้